สวัสดีครับวันนี้จะลุงหน่อยขอขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปนานนะครับวันนี้จะมาทดสอบ อะไรบางอย่างนะครับในการ ทำ Song Battle นะครับในรูปแบบคาราโอเกะนะครับ นะครับโดยคลิปนี้จะเอานำลงใน Music In My Mind Facebook นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ลองผมลองขยับไมค์ให้เข้ามาใกล้ที่ปากนะครับ อันนี้ไมค์ที่ใช้นี่เป็นไมค์ Superlux นะครับ เราจะเริ่มต้นกันด้วยเพลงสากลสักเพลง สบายๆนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ กำแพงแดงก่อนผมเรียกกำแพงแดงแล้วกัน ใช่ไหมเออปิดนี่ก่อน ปิด vocal อ่าเฮ้ เมื่อกี้ทำไป เมื่อก่อนหน้านี้ผมก็ทำไปคลิปหนึ่งแล้วแต่ว่าลืมปิดไอ้ vocal เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เมื่อกี้ลืมปิดนะเสียงเมโลดี้เสียงเขาเรียกอะไรเสียงเสียงช่วยร้องใช่ไหมมันมาโผล่เต็มเลยจนบัง บังเสียงร้องเราหมดเลย อ ลองดู We are going on a summer holiday. No more looking for a week or two. Fun and laughter on a summer holiday. You me, for me and you. For we are two. We're going where the sun shines brightly. We're going where the sea is blue. We see the movie. Now let's see the show. Everybody has a summer holiday. Doing things they always wanted to. So we going on a summer holiday to make our dream come true. For me and you.
We're going where the sunshine brightly. We're going where the sea is blue. We see it in the morning. Now let's see how we through. Everybody has a summer holiday. The weekend I always wanted to. So we going on a summer holiday to make our dream come true. For me and you. Mm. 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 นะครับ ต่อไปเป็นเพลงสากลอีกสักเพลงนะครับ อืม เพลงนี้ เพลงเนี้ย รู้สึกว่าลุงหน่อยจะผลิต MIDI เองได้มั้ง อ๋อไม่ใช่ แปล MIDI มาจาก YouTube แล้วก็ มาเขาเรียกว่าอะไร มา มาทำไหมนะ ทำหาไฟล์ ทำไฟล์เคอร์กับไฟล์ lyric เองฮะ โดยใช้อะไรโปรแกรมอะไรนะ โปรแกรมอะไรจำไม่ได้ <laughs> ของคาราโอเกะฮะ เออ เออ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง ให้มันหนักขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเช็คดู ของคณะ Edison Edison Lighthouse นะครับ เพลงเก่าๆในยุค เจ็ดสิบ มั้ง หรือ แปดสิบ เจ็ดสิบ ดิ น่าจะ เจ็ดสิบ นะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Love Grow ของคณะ Edison Lighthouse ลองมาฟังดูนะครับ She got my money, clothes and car and funny, better kind of free. Oh, my love, girl, when my love where it goes, I know that you know me. She got kind of jealousy, people say she crazy, oh, I am misery. Oh, my love, girl, when my love where it goes, I know that you know Like me. There's something about her hand on my mind. It's a feeling fine, and I just gotta say, she really got a magical spell, and it working so well that I can't get away. I'm a lucky fella, I just got to tell her that I love her endlessly. Because love goes where my love, my love goes, and nobody knows like me. อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ มันสดมันสด There's something about her hand on my mind. It's a feeling of fire, and I just gotta say, she really got a magical spell, and it working so well that I can't get away. I'm a lucky fella, I just got to tell her that I love her endlessly. Because love goes where my love, my love goes, and nobody knows like me, like me. Keep going every place she goes, nobody knows like me. Nobody knows like me. La la la, we live it you sing it. Nobody knows like me. โอ้โห เมื่อกี้รู้ที่ที่รู้แล้วมีพลาดสองจุด ไอ้ตรง like me เนี่ย สารภาพเลยครับ มันต้องรออีกนิดหนึ่งถึงค่อยนะใช่ ต่อไปเพลงไทยสักเพลงนะครับ เออเอาอะไรดี เอาอันนี้แล้วกัน ของครูวินัยแล้วกันอุ้ย ที่จะบ้านเรา บ้านเราเนี่ยเออเอาบ้านเราของครูสุเทพแล้วกัน ลองลองแก้เมื่อกี้เสียงมัน เสียงมันถูกทับด้วย vocal นะครับเออ บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทยสูงใจ เพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า ถึงเราร่มเย็นสุขสันต์ รุ่งเพชร ฟ้าคริบทอง ผิวแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระเบิดไกล บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ไม่ทวินอายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมตตา ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรับฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่าขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย โอ้ย <laughs> เอาเอาตบท้ายด้วย เอ่อออกแนวลูกทุ่งสักนิดหนึ่งจากผลงานของบรมครูพรวิลมนะครับ อ๋อ อะไร โอเค ลาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่นพนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์นางไม้แม่เอ๋ยยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มายิ่งพาอุรา ระบม มือเจ้า เข้าใครบางไว้ซ่อนชมข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลมบวงสรวงจอมไพร เทพารักษ์ร่มใส สาขา อุ้มสมมานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระสาย มีน้ำตา ข้ารังรินจากใจ ขอรังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทยยอมแม้สิ้นใจเส้นสวงแม่ปวงเทวา คอยเจ้า แม่เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งราวรากไม้ใส งาม เทพารักษ์ร่มใสสาขา อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนาพระไสย มีน้ำตาข้าลังรินจากใจ ขอลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทยยอมแม้สิ้นใจเช่นสวงแม่ปวงเท วา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งราลากไม้ไฟ งาม ต่อท้ายด้วยสากลเพลงนะครับเพลงสุดท้ายนะครับในช่วงนี้ อืม เพลงเดิมนะครับอืม เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ นี่ In the world for now, I've not seen any sound. I promised myself to treat myself mercenary by town. I'm climbing to the top, I pull myself up in an effort to make it clear for you. Everyone life when you stand there, you stand in the rest. At the church that people saying, my God, the club is still enough. No point in us remaining. Where I will go as I is on my own, alone again. Not sure. To think that on yesterday, I was careful blind day. Looking forward to the good would be the love was about to pay. But it is to knock me down. The reality came around. I without so much as a mere touch, just Into the pieces, living with the doubt. Talk about God in His mercy, over everybody says, why did He desert me in my hour of need? And truly I'm in need, alone again, naturally. You seem to me that animal heart broken in the world I can be mended, left unattended. What do we do? What do we do? Alone again, naturally. Looking back over the years, whatever else disappeared. I remember a time when my father died, never wishing to hide a tear. And at sixty-five years old, my mother, God bless her soul, couldn't understand why the old man who had love had been taken, living her to start with the heart so kindly broken, despite encouragement for me, a word forever spoken. When she passed away, I cry and cry all day, alone again, naturally, alone again, naturally.
เอาละครับก็ขอเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายในช่วงนี้ซะก่อนนะครับผม ครั้งต่อไปนะครับก็ผมก็ ถ้าถ้าไม่เป็นคลิปนะครับคราวหน้าจะพยายามทำเป็นไลฟ์สดนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงทดลองนะครับ ก็จะขอทำเป็นคลิปไปก่อนนะครับ โอเคนะครับก็เรามาลาในช่วงสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ได้ติดตามรับชมในทาง Facebook Music In My Mind นะครับ นะครับก็ก็ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดกด follow อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทาง YouTube หรือว่าในทาง Facebook นะครับหรือในทาง Twitch ที วี ถ้าผมเอาไปลงนะครับแต่ไม่ได้ไปลงครับ โอเคก็ คราวหน้าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอรับความขอบคุณนะครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ้นจาก โรคภัยร้ายโควิดนะครับ และยินดีที่ได้ เสนอผลงานเพลงนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่รับฟังครับสวัสดีครับ